เพื่อนกับช่องไฟซี่ซี วันนี้นะครับเนาะวันนี้จะมารีวิว ซามัสกันนะครับเนาะซามัสซามัสร่างใหม่ครับเนาะซึ่ง มันจะซึ่งซึ่งมันจะใช้ไปในส่วนของไอตัวไหนวะ ผมไม่มีตัวอย่างแล้วจะเป็นเป็นโกคูโกคูอะไรวะโกคูผม โกคูผมสีส้มที่มันเป็นร่างผมยาวที่มันใส่หน้ากากด้วย เนาะผมซึ่งผมดันเผลอไปอัพเวลมาให้เป็นเวลยี่สิบเจ็ดครับเนาะช่างมันเถอะมาเราจะไปรีวิวกันเลยดีกว่า ครับเนาะ มาเราก็จะ มาครับเนาะทุกคนมา ก็จะไปรีวิวกันเลยครับเนาะทุกคนมา อัปเกรดไปครับเนาะไปเนาะ นะเนาะแล้วก็ สปาวมาหลายๆตัวเลยแล้วกัน มาแบบเปิดเอฟเฟกต์กัน นะครับแล้วใช้เงินวางกะใช้เงินวางอยู่ที่ สองพัน ครับเนาะ skill แรกจะเป็นการเหมือนใช้เป็นเหมือน ใช้เป็นเหมือนดาบดาบแล้วก็แล้วก็แล้วก็ฟัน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 แบบนี้โอ้ฟันเป็นปืนกลเลย โอ้เหล็กเลยทุกคน ไม่ใช่เหล็ก เหล็กนะโอ้เหล็กโอ้ skill นี้ไว้กันเลยยิงเป็นปืนกลเลยทุกคนมา อัพขั้นแรกสองพันครับเนาะมาเปลี่ยนท่าไหม ไม่เปลี่ยนครับเพราะค่าตั้งแต่สามพันอัพเอ้ยขั้นที่สองสามพันไปสามหกพันเอาขั้นที่เอาขั้นที่ เชี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้คือขั้นที่ ขั้นที่สองนี่คือขั้นที่สามโอเค ขั้นที่สามครับใช้เงินเอาแปดพันห้าครับมา skill ก็จะเป็นการเรียก เรียกว่าไงสายฟ้าออกมาครับเนาะทุกคน นะทุกคนใช้อัพขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนาะเปลี่ยนเป็นตีเอครับเนาะทุกคน อืม เอาทุกคนขอจัดคาตาคุริขอคาตาคุริขอไปจัดการก่อนนะครับทุกคน คาตาคุริมันตีไม่เข้าเหรอเฮ้ยมันก็ element ไม่ใช่เหมือนกัน กันไม่ใช่เหรอเย่เย่เย่ โอ้ยงั้นก็ งั้นก็อัพขั้นต่อไปครับเราใช้เงินหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยครับมาต่อไปครับเราสองหมื่นจะไปโอ้โห circle ใหญ่มาก เป็นการเรียกเป็นบอลเก่งๆตายอัพขั้นสุดท้ายแปดแสนเอ้ยไม่ใช่และอัพขั้นสุดท้ายหนึ่งล้านครับเนาะจะมี skill ครับเนาะ skill จะเปลี่ยน skill ครับเนาะเลย ขอมาวางละกัน ถ้าเป็น skill ครับน้อง skill เนี่ยมันเนี่ยกดไปปุ๊บมันจะเปลี่ยนร่างครับแล้วเปลี่ยนเป็นร่าง ร่างเชี่ยอะไร รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนถาวรด้วยครับนะทุกคนเพราะ cooldown มันไม่ขึ้น เนาะมันจะเป็นเหมือนร่างอะไรสักอย่างครับมาขอปิดเอฟเฟกต์ก่อน เนี่ยมันจะเป็นร่างนี้เห็นเนาะให้ดูชัดๆเลย มันจะเป็นร่างที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็น มันเป็นเหมือน ตอนแรกผมนึกว่ามันคือการรวมร่างกันของท่านบิวครับคือเออจริงๆมันเหมือนครับเนาะ โอเค ผมว่าดีอยู่ครับเนาะ มาอุลาฮาราบับดิ ฮาบับมาครับเนาะ damage จะอยู่ที่อ่ะ ที่ห้าล้านครับเนาะนี่คือร่างร่างก่อนหน้านี้ครับเนาะร่างร่างครับเนาะโอ้โหอันนี้แค่ damage ที่ห้าล้านแปดครับเนาะแล้วหากร่างไม่ได้กดเปิดล่ะ คิดมันถ้าหากร่างที่ไม่ใช่กดเปิดนะ จะอยู่ที่สี่ล้านครับเนาะโอ้โห ฮะผมรู้สึกว่าวง circle มันเล็กกว่าครับเนาะ เออจริงมันเล็กกว่าครับเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ